มันอยู่ท่อนโซโล่กลางครับเพลงนี้อยู่ใน key A เริ่มต้นด้วยสาย 4 ช่องที่ 9 ดันเข้าไป 1 เสียง คลายลงมา 7 ขึ้นมาสาย 5 ช่องที่ 9 ลงไปสาย 4 ช่องที่ 7 แล้วก็มาช่องที่ 9 สไลด์มา 11 สาย 3 ช่องที่ 9 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 10 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 9 ครั้งดัน 1 เสียงครับ คลายลงมา 7 สาย 5 ช่องที่ 9 สาย 4 ช่องที่ 7มาช่องที่ 9 แล้วก็สไลด์มา 11 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 9 11 สาย 2 ช่องที่ 10 12 ดีดซ้ำ1ครั้งสไลด์มา 14 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 12แล้วก็จากนั้นมาดันสาย 2 ช่องที่ 12 ดัน 1 เสียงครับแล้วคลายลงมาแล้ว pull off มา 10 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 12 ดัน 1 เสียง คลายลงมาดีด2ครั้ง ถอยมาช่องที่ 10 9 10 ดีดซ้ำ1ครั้งแล้วสไลด์มา 12 2 ครั้ง ถอยมาช่องที่ 9 hammer on มา 10 แล้วก็ pull off มา 9 สาย 2 ช่องที่ 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 hammer on มา 11 ตอนถอยมาช่องที่ 9 จากนั้นเราก็สไลด์สาย 3 มาถึงช่องที่ 9 ตัวช่องเดิมนะครับ สาย 2 ช่องที่ 10 สาย 3 ช่องที่ 9 ก็มาช่องที่ 12 สาย 3 ช่องที่ 9จากนั้น 12 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 12 ครับสไลด์มา 14 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 12 อีก2ครั้ง ที่มาสาย 2 ช่องที่ 14 สาย 1 ช่องที่ 12 hammer on มา 14นะ นี่ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 14 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 12 10 แล้วก็มา 12 สไลด์มา 14 หมดแล้วนะครับ